deception love ตอนที่เก้า จากความเดิมตอนที่แล้ว
ผมต้อง ใส่กระโปรงจริงๆเหรอ โห มึงแม่งเพื่อนแท้เลยว่ะ
ต้องเรียกว่าเฮียวกะคุงถึงจะถูก สินะ
นนาย รู้ตั้งแต่ตอนไหน
ฉันนะ รู้ตั้งแต่วันที่เราเจอกันครั้งแรกแล้วล่ะ ไม่ต้องทำหน้าเหมือนอยากจะถามฉันว่ารู้ได้ยังไงหรอก ยังไง มันก็ไม่สำคัญเท่ากับว่านายทำแบบนี้ไปทำไม ถึงฉันจะ ไม่รู้ว่านายจะทำไปเพื่ออะไรก็เถอะ แต่ว่าวันนี้ ฉันสนุกจริงๆนะ เอาเป็นว่า พวกเรา อย่าได้เจอกันอีกเลย ผมนะ เกลียดคนขี้โกหกที่สุด อ้อ แล้วก็นะ ตุ๊กตามิกูนั่นนะ ถือว่าเป็นของตอบแทนที่พาฉันเที่ยววันนี้แล้วกัน สุดท้ายนี้ก็ ลาก่อนนะ
เฮียวกะคุงเป็นอะไรมาหรือเปล่านะ ไม่รู้สิ ไม่รู้ทำไม ทำไมน้ำตาถึงไม่ยอมหยุดไหลเลยนะ
โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ